สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale วันนี้นะคะแม่ฝนเนี่ยอยู่ที่งาน YouTubesummit เออเป็นงานอะไรก็ไม่รู้นะคะ จริงๆ วันนี้เขาเป็นงานที่จะแจกโล่ทองให้กับช่องที่หนึ่งล้าน subscribe ในงานนี้ก็มีคนดังนั่งอยู่เต็มไปหมดเลย ข้างๆแม่ฝนนะคะ คือพี่ขวัญจากช่องช่องอะไร
สวัสดีค่ะเคนเคซี่ค่ะ
<laughs> เด็กๆ น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ถัดไปถัดไปฮัลโหล
ครับ โอ้สวัสดีครับ
ติดเป็นยูทูบเบอร์ที่ติดเกมมากที่สุดนะคะ คุณเนกิจัมนะคะ ถัดไปอีกนิดฮัลโหล ได้
เอาวิดีโอเหรอไฮ
วิดีโอ นี่คือคุณ
สวัสดีครับ
คุณบอสนะคะ คุณบอส
รู้จักกันไหมอ่ะ มีใครในช่องรู้จักผมเปล่า
ใครรู้จักคอมเมนต์บอกเลยนะคะ หาตามหาแฟนคลับหน่อยถัดถัดจากคุณบอสเป็นใครเอ่ย
หน้าบ้างอะ
นี่คุณวิวนะคะ นี่ใครอยากฟังนิทานสนุกสนุกนี่ไปฟังที่นี้เลยนะคะ Point of View ค่ะ แล้วก็ข้างหลังนั่งสวยๆอยู่ทางนี้
สวัสดี
พี่พานะคะ
พานะคะ
แล้วก็ไกลๆทางนู้นนะคะ เป็นช่องรีวิวของเล่นที่ประหลาดที่สุดของไทยนะคะ ช่องอะไรเอ่ย ขอชื่อช่องหน่อยค่ะ
รีวิวแมน
ถ้าอยากดู Around the Dale collab กับใครก็คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าอบรมก่อนนะคะ
อันนี้คืออะไร
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้แม่ฝนนะคะอยู่กับ ช่อง
เดี๋ยว
อะตอมประกอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทีวี
อันนี้คืออะไร นี่คือถือของกินไปด้วยแล้วก็มา
วันนี้อะตอมมาทำอะไรที่นี่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมางาน YouTube มางาน YouTube
มางานมางาน YouTubesummit ค่ะ
เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มด้วยนะคะ ที่บัตรของทุกคนเนี่ย
เราเราได้เราเป็น mentor สาย
โอ้
entertainment
เป็นเมน
เป็นเมน
เมนที่คือประจำเดือน
mender เป็น mender นะคะ
เดี๋ยวแม่ฝนคือแม่ฝนนะได้อยู่กลุ่มสี่แต่อะตอมอยู่กลุ่มสองเรารักอะตอมมากเดี๋ยวเราจะย้ายกลุ่มนะคะ
อ่า อ่า
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปย้ายกลุ่ม
ย้ายย้ายมาแคมเปญแคมเปญของเรากับ Maybelline New York
เรา The Face กันหน่อยไหม
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
เอาจริงเหรอ
พอเถอะ
แล้วปล่อยอะตอมมากรไปกินข้าวก่อนนะคะนี่เราเจอ
ดูไม่ได้กินมาจากบ้านแน่เลย
น่ารักมากเลยดู
นี่นี่ที่ฝั่งนี้มีคนสวยหันหันหนี ฮัลโหล
เออค่ะ
แอริกานะคะ
Okay. Okay.
คนไหนใคร
แต่ละคนจะเป็นช่วงการกินของทุกคนนะ
เออใช่ใครเป็นแฟนคลับของพี่แอร์คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
สวัสดีค่ะเต็มปากเต็มคำมาก
วันนี้พี่แอร์นี่มาเป็นดาวนะคะ เพราะว่าพี่ตาโดดเด่นมาก
แอคกีตาด้วยแอคกีตาด้วยค่ะ
เกลียดการสกัดดาวรุ่งมากเลยค่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
กลัวเด็กหลงเหลือเกิน
อ้าว
พี่บิลลี่นะคะวันนี้วันนี้พี่บิลลี่ก็เป็นหัวหน้ากรุ๊ปนะคะ
สวัสดีครับ
เอาแล้วบัตรอยู่ไหนแล้วเขาให้มาห้อยทำไมไม่ห้อย พี่บิลลี่นะคะ ช่องบิลบิลลี่โอ้โหวันนี้ดูเหมือนไม่สบายอยู่นะคะแต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิม
ไม่สบาย ใครอีก
ใครอีกไม่รู้พักก่อนหิวหิวไปหาของกินมั่งดีกว่านี่ค่ะผู้ขโมยจูบแรกของน้องเดลไป
สวัสดีค่ะ
พี่โมเบบี้โมจิโก
จริงเหรอขโมยจูบแรกจริงเหรอ
ไม่จริง
อ้าว
นี่นี่นี่ล่าสุดนี่เห็นว่าเหนื่อยมากทำอะไรมาคะ
ทำละครของตัวเองค่ะ แล้วก็ละครที่มหาลัย ช่วงนี้ก็เลยห่างหายจากการอัปเดตคลิปไปเพราะว่าแบบเหนื่อยมาก
มีคนถามหาเยอะมากเลยว่าพี่โมไปไหนทำไมไม่อัพคลิป
แบบ เมื่อวานซืนแบบเป็นลมหัวฟาดพื้นเลยอะไรเงี้ย
โอ้ยไหนขอดูหัวหน่อยนูไหม
เย้
sorry sorry
หายหายแล้ว ตอนนั้นคือแบบว่าแบบกระแทกจากข้างหลังแบบปึ้งเลย คือเหนื่อยมากแต่ว่ากำลังจะหายแล้วค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะกำลังจะเสร็จแล้วก็จะกลับมาในเร็ววัน
อัพคลิปเหมือนเดิมเอ้ใครเป็นแฟนคลับพี่โมคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่โมกันด้วยนะ
ช่วยด้วย จะตายแล้ว
ตอนนี้อยู่กับพี่จานนะคะ แล้วก็พี่บิลลี่พี่บิลลี่นี่เห็นเผื่อแล้วนี่มาดู น้องเดลนี่
ดูของสวยๆบ้าง
เออดูสวยๆงามๆน้องเดลนะคะ
อ่างั้นดู
บอกว่ามาหาพี่จานก็ยอมเดินมาโอ้โหเดินหลายรอบมากกว่าจะเจอฮอตมาก
จริงว่า
เฮ้ยเขาเขิน
อะตอมเอาใหม่ดิเปิดใหม่เปิดใหม่ ใกล้ๆหน้าใกล้ๆหน้าก่อน
มันไม่ได้ทำให้เรา ยังเอานะ
ไปไหนแล้ววะ อะไรนะ หาไม่เจอ
หนีมานั่งแล้วอ่อนอ่อนอ่อน เอ๊ะดูหน้า
น้องเดลน้องเดลชอบเล่นลูกโป่งไหมครับ
ได้ได้ข่าวว่าตอนนี้จานกำลังจะเปิดร้านใช่ไหมคะ
ใช่ นี่
ร้านอะไรนะ
นี่ ร้าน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 หมีมีของค่ะ
ร้าน มีมีของเลยขายอะไร
แน่ จะจะขายอะไร เดี๋ยวรอดูใน channel พี่ชาหรือว่าใน channel ของพี่ฝนได้เลย around the Dale
น้องเดลน้องน้องเดลน้องเดลน้องเดล
น้องเดล
ผลลูกอ่ะ
สบายมากค่ะวันนี้มีคนเลี้ยงน้องเดลให้ได้แก่พี่อะตอม
คือ คือตอนนี้ ตอนนี้เราไม่ต้องเลี้ยงน้องเดลแล้วนะครับผม เรามีคนเลี้ยงให้แล้วนู่นเดินจับมือกันเลย สบายแล้ว ไปเยอะฝนไปเที่ยวกัน
ไป
นู่น
ตอนนี้นี่เรากำลังจะขึ้นบันไดไป งานของ YouTube นะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยจะแจกโล่หนึ่งล้าน subscribe โล่ทองของ
โล่ทอง
ก็มีมีต้นไม้ปลูกอยู่นี่ นี่นะเขียวๆ
พี่อะตอมเริ่มสื่อสารกับเดลเดลรู้เรื่องแล้วนะคะ
ดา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 
ยินดีด้วยค่ะ
น่ารักมาก อ้อมมาค่ะ เออ อ้อมมา
อาคีเกมญี่ปุ่น
ยินดีมาก สุดยอดเลย สมแล้วที่ได้รางวัลนะคะ อันนี้เป็นมุก อันนี้เป็นมุกเขาตั้งใจเล่น อ๋อ ขอเรียบร้อย ขอเรียบร้อยค่ะ แต่ยิ้มค่ะ ยิ้ม ยิ้มนะคะ โอเค ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย กราบขอโทษด้วย กราบขอโทษด้วย อ่านข้ามชื่อไปหนึ่งคน ยินดีด้วย congratulations.
ทุกคนค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่เราเหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมากอีกเช่นกันตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้เอารถมาด้วย เราต้องนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน เออเป็นลมแพ้ แต่ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะ
เขามีของให้กินแต่กินไม่ทัน
กินไม่ทันนะคะ ข้าวหมด
นู่นนู่นผมมีคนโบกมือบ๊ายบายด้วยใคร ใครใครใคร
มาเมเด้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เราขอตัวไปหาอะไรกินกันนะคะ บ๊ายบาย ทำไมเธอไม่อยู่กลุ่มเด็กอ่ะ
นี่มาแบบไม่รู้เรื่องเลยนะ บอกว่าเอา
เฮ้ย
ว่างไหมคะมันมันลาเทเบิลเอาเอาเอาได้ได้ได้ทำอะไร
แล้วทำไมเมื่อกี้ตอนที่เขาขึ้นรูปเห็นบอกอ้าวเหรอ